โอ้พี่น้องนี่นี่นี่คลิปต่อมาค่ะ คลิปต่อมาฮักเด็กน้อยตัวนั่นจังค่ะพี่น้องฮักน้องน้อยๆนะ น้องน้อยๆแขนอันตันนะจ๊ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเห็นอีกเหรอเด้ เดี๋ยวสิให้เบิ้ง นี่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  <laughs> แขนอันตันไหมจ๊ะลูกจ๋าอุ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้ดีผู้งามแขนอันตันดนดนเห็นดอกหนึ่งข่อยบ่ว่าที่ข่อยมันงามทั้งสี่พี่น้อง งามคักจ้ะ เฮ้ยพี่น้องจ้ะ บ่นึกว่าฝันเลยว่าสิได้เห็ด ว้ายพี่น้องดูนะอ้าวว่ามันมีแมงกินเจ้าอ่ะ อืม โอ้ยโอเคจ้ะ โอเคโอเค นะเห็นปะ พี่น้องดีใจให้เพิ่นงามเพิ่นงามอ่ะดีใจความงามของนางจ้ะ นี่เห็นบอ ได้อีกแค่สองดอกก็โอเคอยู่ดิจ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้องไปต่อมีอีกบอ นางเล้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 งเมืองมีอีกบอ นะ ไปค่ะจ้าป้ามาพอเห็ดขอนสนจ้าเบิ้ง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  โอ้ไม่ไม่ไม่ น่าพี่น้องได้เห็ดขอนสนด้วยจ้านี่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  แม่ได้ลาบแล้วมาแล้งนี่ ย้ำแม่จ้าพี่น้องย้ำย้ำ นี่ โอ้เห็ดขอนสนออกแล้วขนาดแห้งๆนี่พี่น้องนี่ อ่าเดี๋ยวไปเห็นอีกตอนึงเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนสน นู่นนะพี่น้องอุ้ยปุญญอยู่ล่ะโอ้ยขอนนั่นหลาย ขอนนั่นเห็ดปุญญแล้วพี่น้องโอ้ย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 กระถางคอยล้น นี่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  มองเห็นตะไก่เลยจ้าอุ้ยนั่นนั่นนั่นสองสามต่อพี่น้อง ยะ ได้เห็ดขอนสนนะจ้า นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เห็ดขอนสนออกแล้ว เดี๋ยวสิได้โทรไปบอกเพื่อนสาวให้ออกไปเก็บเพราะว่า นางชอบเห็ดตัวนี้มากมาก เนี่ยพี่น้องมึง เฮ้ยพี่น้องจ๋างาม โอ้ย ป้ามากอันหมู บานนี่ยังสี่แล้วจ้านี่ นี่หมูบานโอ้ตัดขาจักหน่อย หมูบานนี่ เหนียวตึงเนืดแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องบ่ดอกบานบ่เอาได้อจ้ะ ดอกอ่อนก็แซ่บไปอย่างหนึ่ง นะ นี่ต้องตัดจ้ะ ก็ต้องตัดนี่ เอาคือมีแมงแล้วอุ้ยเห็นบ่แป๊บเดียวขึ้นล้าแล้วพี่น้องเห็นบ่ อือเนาะ โอ้ โอ้ยเนาะ นะพี่น้องเบิ่ง เนี่ยแซ่บหายพี่น้องหมูบานๆนี่แซ่บ โอ้ย หมูน้อยๆก็แซ่บแล้วถ้าผู้มักดอกจ้ะถ้าข่อยว่ามันรสชาติดีขนาดไอ้หมูบานแล้วนี่ นะ โอ้ยได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ยแห้งขาแห้งแซบเด้อจ้ะขาเหนียวเหนียวหยาบหยาบแห้งแซบเด้อ น้อง คือดีใจแท้มาหาเห็ด อันเพิงหวานนึกว่าสิบ่ได้อย่างจักดอกละจ้ะมื้อนี่ เห็ดเพิงหวานก็ได้เนี่ย ป้าสิลองไปอบอันนี้เก็บไว้มันได้อบได้บ่มัน มันมันสิจังไดแต่ว่าเห็ดเพิงหวานอบสองรอบเลยจ้ะมือหวานนี่ก็เมื่อก่อนนั่น โอ้ดีพี่น้องได้ผลหลายจ้ะ ได้ผลดีหลายอบเห็ดนี่ อื้อหือพี่น้องเบิ่งดอกนี่ ว้าวงามงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว เบิ่งแนวใดเอ้ย แนวใดพี่น้องแนวใดบ่ทันได้เต็มขอนนี่พี่น้องพี่อย่างมามันแห้งตัวจ้ะ ฝนบ่ตก โดนเติบเลยนะจ้ะพี่น้องนี่ นี่โอ้ย เสียไปผัดกะเพรากินน้ำมู โอ้พี่น้องนะ <laughs> มักมักมัก มาเก็บเห็ดเพิ่งหวานได้ห่อนเห็ดขอนสนจ้า นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย เบิ่งงาม งามงามงาม นี่เป็นครั้งแรกของปีนี้เด้อค่ะที่ได้เก็บเห็ดขอนสนนะพี่น้อง เห็นแต่ประเทศอื่นเขาเจ้าเก็บเด้อจ้าข่อยเพิ่งจะได้เก็บน้ำมูเด้อจ้า นี่เห็นบ่ มันแห้งนะมันสะอาดให้ เออนี่ฮะ งามไหมน้องงามเดี๋ยวไปตัดขาบ้านบ่ค่อยมีเวลาปานใดจ้ะ สวยงามมาล่ามตาได้ผู้เฮ้ได้ทั้งเห็ดเพิงหวานมานี่อีกแล้วเห็ดอีกแล้วโอ้ยฮะ สมาดีใจแห้งแท้น้อ ได้เห็ดเพิงหวานด้วยได้เห็ดขอนสนด้วยพี่น้อง ฟินขนาดนะมือนี่ เดี๋ยวจะต้องไปแวะหาเพื่อนสาวอยู่ใกล้กันจะห่างกันแค่สี่กิโลเมตร นะคะบางนี้พี่น้องผู้ที่ผู้งามให้ ดอกเปิ้นเวิร์นนี่นี่ ปีที่แล้วเพื่อนผัดใส่อหย่างกูแซ่บแซ่บอ๋อมุจาว่าแมนบ่แมนบ่ข้อยก็บ่ฮู้เด้อ น่ะน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแมนอีหลี โอ้ยแมนบ่ฮะนี่คือเป็นแมนอีหลีโอ้ เห็ดเพิงหวานจ้อยๆพี่น้องเอาจ้า จ้อยข้อยก็เอาได้แข็งแกแดอยู่นี่ เออเอาเอาเอา เนาะ โอ้ย แต่อยากหัวหาย อาดพี่น้องเอ้ยของมาพอดงเห็ดไข่ขอตะลึงพึ่งเพิด อ้ายแต่แต่ตายมาหลายคักหลายแน่แท้ เออบ่มีแมงพร้อมนี่พี่น้อง พอก็สิเลือกเอาแต่เด็กน้อยนี่ไปตำแจ่วเนาะ มันหลายคักเด้พี่น้องเดี๋ยวค่อยสิให้เบิ่งเด้อ ป้าโถ โอ้โอ้โอ้หลายหลายเอากองมานี่เกิน ป้าดพี่น้องมานี่ นี่ก็เห็ดไข่จ้ะนี่ก็เห็ดไข่ เห็ดใครแปลว่าผู้ใดเนี่ยแม่เนี่ยนะ ป้าดพี่น้องเอ้ยโอ้ยดูดูบ่มีแมงเลยเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ บ่มีแมงเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ดู เดี๋ยวค่อยไปเอากระถางมาใส่ มองแล้วพี่น้องเขาเสียเบิ้งหืม นะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยนะนะ เห็ดไข่จะเห็ดไข่เห็ดผู้ใดนั่นแหละ ผู้ล่ะ เดี๋ยวแป้งสีขาวจันพานอยู่ในป่านะพี่น้องมึงนะ ผู้ล่ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยผู้ล่ะ นี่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 อยู่ข้างหน้าข่อยเห็นคัก ก็ขอโทษถ้าข่อยหมุนกล้อง ข่อยอันบ่ฮู้เสียจังไหนคันมันหลายพี่น้องข่อยตะลึงเนี่ย เห็ดไข่ทั้งหมดเด้อจ้ะโอ้เหยียบปุปีปุปีอยู่บัดโอ้ย โอ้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 ข่อยเงิดข่อยเงิดมันหลายพี่น้องแล้วมันเฒ่าก็มีจ้ะ มีเฒ่ามีสาวจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันหลายคักหลายแน่ ของว่าพ่อดงเห็ดไข่ โอ้แต่อันนี้บ่สวย ถ้ามีตำหนิข่อยว่าเอามีตำหนิข่อยว่าเอาจ้ะ นี่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้โอ้พระเจ้ามันหลายหายแท้นี่ ดงอีหลีจ้ะพี่น้องมองนี่นี่ ป้าโถนี่เห็นปะ ที่ก็เห็ดไข่อะพี่น้องกระดง โอ้ย มีตำหนิหมดแล้วจ้ะนี่เห็นปะ ป้าพี่น้องเนาะ โอ้ย วายหลายหลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายนี่ เขาสิท่ายจังไรคนแล้วเป็นบักงงแล้วเวลาความหลายของเพิ่นน่ะพี่น้อง นะ เออโทดงเห็ดไข่เจ้าป่ะนี่พ่ออีแม่ เอ๊ะนี่มันเห็ดอะไรล่ะไข่ไหม บ่คือจ้ะนี่บ่คือ เอ๊ะมันเห็ดอันนี้บ่ที่เข้าเจ้าเอิ้นเห็ดดำไหมพี่น้องมันมีคนหูจักบ่นี่ไหม บ่หูจักเด้อบ่เคยเก็บบ่เคยกินก็จะเอิ้นเห็ดดำก็มีได้ทางอื่นน่ะพี่น้อง เนี่ย คือซื่อๆแต่บ่เคยกินบ่เก็บดอกจ้านี่ นี่เห็นว่าโกนึงนี่พี่น้องเขาเจ้าเอิ้นเห็ดดำบ่เนาะผู้ใดหูจักบ้างเนาะนี่ โอ้ยเขาเจ้าหูจักนะ นี่ไหมพี่น้องดู แม่นผู้ใดหูจักเนาะเห็ดดำเห็ดดำวะนี่ มึงเนี่ยโอ้ยกวางเต๋พี่น้องค่ะ กวางเต๋สะซ้ายอยู่ล่ะ ล่ะหืมพี่น้องเอ้ยเอาบ่ไหวได้จ้ะนี่นี่ก็เห็ดไข่ได้จ้ะ เห็ดไข่ทั้งหมดเลยพี่น้องอู้ตายแต่อู้ตายอืม โอ้ย กูล่ะ เห็ดไข่พี่น้องดงเห็ดไข่จ้ะดงเห็ดไข่นี่ เบิ้งแน่แมนเบิดเลยจ้ะ ป้าโถหูเจ้าแหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขันเดียวเห็ดไข่นี่ยางตรงมาหนีเลยพี่น้องเบิ้งอะ พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ เนี่ยแมนเหมือนนะพี่น้องนี่เห็ดไข่จ้ะ ปัดโถ มันหลายคักหลายแน่แท้ โอ้ยตายหลายเนาะ โอ้ยแตกถือคุถือแตกไว้แท้ ว่าสิได้หลายอย่างเห็ดแท้มือนี่ เดี๋ยวเห็ดไข่น้ำจ้ะว้าดพี่น้องเอ้ยมาหลายแท้ พูดล่ะ เออดอกบางใหญ่บักโตโอ้ย น่ะ หลายหาย หลายหายหลายขาดพี่น้อง จะมาถามมาเห็ดไข่เห็ดไข่นี่ สะอาดพร้อมที่พี่น้องบ่มีแมลงกินได้เนี่ยเห็นบ่ ขาวเจ้าอัวอยู่ มีตำหนินิดหน่อยแต่บ่แม่นแมลงได้จ้ะ นี่ เอาก็อันนี้ ขันมันสะอาดก็เอาขานบ่มีแมงเออมีแมงบ่เอาจ้ะ มีแมงไม่เอานะเธอ นี่พี่น้อง โอ้โห หลายฮะ โอ้ย เก็บกองไว้เสร็จแล้วหัน อ่านี่ ไหนอะ โอ้ยพี่น้องเออเป็นหลายหาย หลายหาย เมนเบิร์ดอะจ้ะ เนี่ยเมนเบิร์ดพี่น้องเออเห็ดไข่ทั้งนั้นล่ะ ได้พอแก้วค่ะ เอาแค่พอแก้วจ้ะ บ่เอาหลาย นี่เพราะว่าอยู่คนเดียวกินบ่หมดกินบ่ทัน ก็ต้องไปล้างไปหาหม่องเก็บอีก เป็นภาระโอ้เห็ดถังนี่นะพี่น้อง ทั้งเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานเห็ดโขนสนแล้วก็เห็ดอันนี้ เห็ดไข่จ้ะ โอ้พี่น้องไอ้หมานพี่น้องว่าสิเอาแล้วก็มาพองามงามบ่ เออก็ บ่หูเนาะ มันหลายแล้วเอาตัดใจซะบ่เอาบ่เอา มันหลายพี่น้องมันหลาย นะคะ เอาไปละลายกับล่างบ่ไหวพี่น้องออกจากป่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้ะ ย่างอยู่ในป่าหลายก็บ่เห็นหยัง นี่ป่านี่จ้ะพี่น้องป่าเห็ด เห็ดผึ้งหวานนี่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่บ้านนายพรานนั่นน่ะ จักน้อยเพิ่นก็ออกดักสัตว์ยิงสัตว์ละจ้ะนั่นเห็นไหม น่ะยิงกวางอะแหม นี่ นี่ ป้าเห็ดป้าเห็ดเมิดพี่น้องแต่ว่า สิมีหรือบ่มีบ่ฮู้นะจ้ะนี่ก็แมนเบิดพี่น้อง นี่ข่อยมาตาหนีว่าหั่น หญ้าหกพอเพียงคอเลยพี่น้อง ของพูนหลังจากหันไปก็เป็นที่จอดรถนะจ้ะ ป้าไปต่อพี่น้องว่าสิได้อีกแก้ดอกเราสิกลับบ้านแล้วจ้ะ ให้เบิ้งนี่เนี่ยพี่น้องได้เห็ดตั้งสามก็สามอย่างเลยจ้ะพี่น้องนี่โอ้ย อันนี้ ตัดขี้ดินออกกันเนาะ เห็ดอันนี้เอาขี้ดินออกก่อนเพราะว่าเห็ดไข่ เห็ดโคนโสนเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ อ่ะไป ต่อจะต่อ นึกว่าสิว่าได้อย่างแก๊กดอกล่ะพี่น้องมือนี่ ป้านี่กวางก็หลายได้อจ้ะพี่น้อง มาเถอะจังหนึ่งเห็นหลายแตกเบิ่มเบิ่มยังมีทั้งลูกโตน้อยก้อยใจด้วยจ้ะเด้อ นี่เห็นบ่หันเพิ่นก็ไปนั่งต้องมองอยู่ทั้งหันก็นั่งเงียบเงียบนะ เออพวกเขาก็ไม่กินหญ้างอมแง้มงอมแง้มเสียนะโอ้ย ไม่ยังนะไม่ยัง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปุดโถปุดโถปุดถังใหญ่กว่ากระถางข่อยอีกพี่น้องดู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 นะ โอ้ยดูใหญ่ซ้ำกระถางข่อยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเน่าเนาะไหนขอเบิ้งได้บ่จ้าขออนุญาตเบิ้งเด้อ ป้าดพี่น้องเอ้ยปะโถปะโถ ใหญ่จะใหญ่พุ่นล่ะ เฮ้ยใหญ่ค่ะใหญ่แน่เนาะ ใหญ่ซ้ำกับถังป่าเลย